75ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
นี่ครับ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะ
ต้องกลับก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไหม้นะ
ใช่ค่ะ แป๊บนึงนะคะ เท่าไหร่คะ
50 นะนี่ 50
50 ถ้าครึ่งตัว75ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน นงค์ไก่อบโอ่งนะครับ พิกัด ตลาดวัดท่าพระนะครับ เป็นไก่สมุนไพรนะพริกไทยดำครับ น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ เพชรบูรณ์นะ ต้นตำรับ
เท่าไหร่ดีคะ ได้จ้า
แต่ละวันนี้ใช้ไก่กี่ตัวครับเนี่ย
ประมาณ100 กว่าตัว
100 กว่าตัวโอ้โห
ประมาณ120 ตัว
ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
ค่ะ
ขายดีมากนะครับ นี่ครับเป็นเตาถ่านนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช้ถ่านนะ
ได้ค่ะ ของพี่เอาเท่าไหร่นะคะครึ่งตัว เอาช่วงน่องใช่ไหมคะ
ครึ่งตัว75เหรอครับ
ใช่ค่ะครึ่งตัว75
ตัวละเท่าไหร่เนี่ย
ตัวละ150ค่ะ
ตัว150นะครับ50ก็มี
50ก็มี
ครับ ใหม่ๆนะควันขึ้นเลยนะ ร้อนมากครับ
เดี๋ยวต้องมาก่อนอันนี้ประมาณกี่ทุ่มแล้วคะ
ครับ
ต้องมาประมาณก่อน1 ทุ่มนะคะแม่
ครับ
ไม่งั้นจะ
หมดก่อนนะครับ
ค่ะ ของน้องเอาช่วงน่องใช่ไหมคะ
มาเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ถ้า มาตั้งร้านเลยก็ประมาณ8 โมงเช้าแต่ถ้าไก่พร้อมจะขายก็ประมาณ10
8 โมงเช้า
โมงอะค่ะ
อ๋อ10 โมง อยู่นี่มาขายตั้งแต่10 โมงเลยเหรอ
ค่ะ
มาขายตั้งแต่10 โมงเลยเหรอที่เนี่ย
ค่ะ
โอ้ มาขายเร็วนะครับ
ขายเร็วไม่งั้น มันจะอบไม่ทันพี่
อ๋อครับครับโอ้จบไม่ทันนะครับ อยู่นี่ไม่แค่วันเดียวนะ
ค่ะ ถ้าปกติก็จะอยู่แถววัดไร่ขิงกับศาลายา
วัดไร่ขิง
ค่ะ
ขายตอนเย็นหรือขายตอนเช้า
ขายนัดเช้าค่ะ
ขายนัดเช้าเหรอ
ค่ะ
เอ๊ะเหมือนผมเคยเห็นนะครับ
ใช่อันนั้นจะเป็นลูกน้องขาย
ลูกน้องขายแล้วครับโอ้ผมเคยไปถ่ายมาที่นั่นนะฮะตอนเช้าอะครับ
ใช่ ถ้าเป็นนงไก่อบโอ่งอ่ะ
ครับครับ
จะขาย
เออผมว่าคุณ
75
ชื่อคุณนะครับ
ฮะ
ชื่อคุณอยู่อะชื่อคุณอยู่
อ่ะเท่าไหร่คะ ได้จ้า
อบสามโอ่งเลยนะ
ตา50ใช่ไหมคะ ตาเท่าไหร่คะ ของตา50ค่ะ ในรอแล้วค่ะ ตา จ้า 150ค่ะ แล้วก็ของใครต่อคะ ของใครคะของพี่ครึ่งตัว เอา50อย่าเพิ่งไปโลภเพราะมัน ใช่ บางทีพี่มองไม่ทันใช่ค่ะ ได้จ้ะ อันนี้50ค่ะ
มาซื้อไปกินบ่อยไหมครับพี่
ก็นานๆทีครับ
โอ้นานๆทีนะแสดงว่าเค
แล้วก็ตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
ยซื้อไปกินแล้ว
ครับผม
อร่อยไหม
ก็ใช้ได้ครับ
ใช้ได้นะโอเคครับการันตีจากลูกค้านะใช้ได้ ดูแล้วน่าจะนุ่มน่าดูนะฮะ ดูแล้วนะ
ของเฮียตัวหนึ่งใช่ไหม
ขายเนี่ย10 โมงนะ
ค่ะ
ถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะ
ของเฮียตัวหนึ่งนะคะ เฮียตัวนี้เลยเนาะ ร้อนมากเลยเนี่ย อันนี้เราก็ของใครต่อคะ
ครึ่งตัวครับ
ของพี่ก่อนหรือเปล่า
ให้เขาก่อนนะ
ไม่รู้ใครมาก่อนนะคะ
ไม่รู้ใครมาก่อนนะบัตรคิวไม่มีนะ
ตัวนะคะ
ตัว
ตัวหนึ่งแล้วก็ของพี่ครึ่งตัว
มีน้ำจิ้มด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ครึ่งตัว
ที่ร้านนี่ใช้เป็นน้ำจิ้มอะไรอะ
น้ำจิ้มมะขามเปียก
น้ำจิ้มมะขามเปียก
ค่ะใช้มะขามเปียก
ยังอบไม่หมดนะฮะ
เหลืออีก2ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายแล้วนะ ใกล้จะหมดแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะในรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว
ครับ นี่เลย
แต่อันนี้องค์นี้ส่วนมากรอบสุดท้ายพ่อค้ากับแม่ค้าจะ
ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะ
ต้องกลับก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไหม้นะ
ค่ะ เดี๋ยวต้องให้ลูกค้ารอก่อน
ครับ
เอาไว้
เดี๋ยว ของพี่50เนาะ
สั่งได้เลย10ก็ได้นะ
50ค่ะ ของป้า50นะคะ เอาเท่าไหร่คะ
ครึ่งตัว
ครึ่งตัวค่ะ
75 บาทนะครับครึ่งตัว
ใช่ ฮะ มันโครงมันใช่ยังไม่ได้อบ อะไรกันนะเนี่ย ค่ะนั้นเป็นโครงค่ะ เป็นโครงอบเหมือนกันนี่แหละค่ะ โครงกระดูก ใช่ค่ะ เป็นกระดูกมันนะคะเป็นโครงอบ ได้แล้วค่ะ 1,500 บาท ขอบคุณค่ะ เอา50นะคะ อันนี้เอาด้วยปะคะ
กลัวไปกินไม่มีเนื้อ
ได้ค่ะ
ชอบกินกระดูกมันกันเลยนี่แต่ให้หน่อยหนึ่งขอหน่อย วันนี้ไม่มีคนมาช่วย
อ๋อพอดีลูกสาวช่วงนี้เขากำลังติวอะค่ะ อยากเอ็นไป เอาเท่าไหร่นะคะครึ่งตัว
เอา50 บาท
ได้ค่ะ เอาส่วนไหนคะ เป็นน่องเป็นหน้าอกเป็น
เอาอะไรก็ได้
เอาอะไรก็ได้ใช่ไหม ขอบคุณค่ะ อันนั้นจะเป็นโครง เอาเท่าไหร่คะครึ่งได้จ้ะแป๊บนึง เดี๋ยวสับนี่ให้น้องเขาก่อน
ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ขายดีมากครับ